สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องรถบรรทุกทุกท่านทุกสายงานนะครับ ก็อยู่กับผมในช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์อีกเหมือนเดิมนะครับผม สวัสดีบรรยากาศยามสายๆนะครับ วันนี้ครับผม เราก็อยู่ที่ เคอรี่สยามซีพอร์ตนะครับผมวันนี้เราก็ขึ้นน้ำตาลมาลงนะครับผม เที่ยวนี้ก็ขึ้นน้ำตาลเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้เราก็จับงานน้ำตาลวิ่งประจำนะครับผม ตอนนี้ก็ต่อแถวรอแจ้งคิวนะครับ แถวก็จะตั้งเป็นสองแถวนะครับผม คิวเยอะนะครับรถเยอะนะครับผม แต่มันก็บางบางบางกว่าเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาอยู่นะครับผม สองสามวันที่ผ่านมาโอ้โหวุ่นวายเลยนะครับหาที่จอดแทบไม่ได้เลยนะครับผม บรรยากาศที่เคอรี่นะครับผม รถน้ำตาลก็เยอะนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ลงไหมครับผมต้องรอดูนะครับ ว่าจะได้ลงวันนี้หรือว่ายังไงนะครับ เพราะว่ารถก็เยอะซะเหลือเกินนะครับผม เดี๋ยวต้องรอแจ้งคิวก่อนนะครับ รอดูอ่าที่ลงคิวก่อนว่า มันมีคิวก่อนเรามันเยอะไหมนะครับ แต่เขาจะแยกลงเป็นโรงๆนะครับผมจะไม่รวมกันนะครับ แต่ละโรงจะลงไม่รวมกันนะครับผม จะลงคนละที่คนละโกดังนะครับ แต่ต้องรอดูว่าโรงที่เราใส่มานี่จะมีคิวเยอะหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเรามาถึงก่อนเขาหรือเขามาถึงก่อนเรานะครับผม นี่ตั้งแต่ต่อต่อคิว ต่อคิวเพื่อที่จะแจ้งคิวนี่ก็ ปาไปยี่สิบนาทีแล้วนะครับผมก่อนจะได้แจ้งนะครับ แต่ละคิวนะครับ ตอนนี้สี่โมงเช้าแล้วนะครับผมรอลุ้นนะครับว่า ที่ใส่มากับเรานี่เรามาถึงก่อนเขาหรือเขามาถึงก่อนเรานะครับ <laughs> เพราะว่าจะลงเป็นลงๆไปนะครับผมจะไม่รวมกันนะครับ ลานจอดจะเต็มหรือเปล่านะครับ ถือว่าดวงดีมากนะครับผม มาแจ้งคิวแล้วก็ลงไปที่ลานจอดได้แค่ประมาณชั่วโมงเดียวนะครับ เขาเรียกมาลงนะครับผม ก็ถือว่าดวงดีไปอีกหนึ่งเที่ยวนะครับผม ตอนนี้กำลังรอช่างรถหนักอยู่นะครับผมอยู่ที่ตาช่างสี่นะครับ อันนี้คือโซนนี้จะเรียกว่าตาช่างสี่นะครับผม เราจะมีตาช่างสี่ตัวนะครับ นี่ครับโกดังที่เราจะลงนะครับ อยู่ติดตาช่างเลยนะครับผม โกดังอยู่ติดตาชั่งเลยนะครับ เป็น ยี่สิบห้า เอ กับ ยี่สิบห้า บี นะครับ น่าจะได้ลง ยี่สิบห้า บี นะครับ ประตูถัดไปนะครับผม โกดังใหญ่ๆนี่แหละครับ รถน้ำตาลก็ทยอยปล่อยเข้ามาเยอะอยู่นะครับผม เราน่าจะได้คิวที่สองของรอบนี้นะครับ น่าจะเป็นคันที่สองของรอบนี้นะครับผม เดี๋ยวรอดู สถานที่ลงและตอนลงนะครับผม ตอนลงอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าไม่มีคนถือกล้องให้นะครับผม ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บผ้าใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เปิดผ้าใบแม่ลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ติดเที่ยงพอดีนะครับผม พนักงานกินข้าวนะครับ ก็ได้ช่างรถหนักเข้ามาเฉยๆนะครับ มารอหน้าโกดังนะครับผม ติดเที่ยงแล้วรอรอบบ่ายนะครับ เป็นคิวที่สามของรอบบ่ายนะครับผม รถน้ำตาลก็ทยอยเข้ามาเยอะนะครับผม เป็นน้ำตาล J Spec นะครับผม ออกจะออกเหนียวๆหน่อยนะครับ J Spec นี่จะออกเหนียวๆนะครับผม ฝั่งนู้นก็เป็นรถไม้สับของสยามคอมเมอร์เชียลนะครับ จะเป็นคนละบริษัทกับเคอรี่นะครับผม นี่ของของเรานั้นน้ำตาลนะครับผม J Spec นี่จะเหนียวมากนะครับ จะออกเหนียวๆนะครับผม J Spec จะไม่ค่อยร่วนซุยเท่าไหร่นะครับ พนักงานก็พักกินข้าวอยู่นะครับผม เราก็เก็บผ้าใบรอนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูที่ลงนะครับ ก็ถือว่าถอยถอยถอยแคบอยู่นะครับผมแคบพอสมควรอยู่นะครับ ยกดำได้แต่น่าจะตบท้ายไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันน่าจะติดประตูติดคานประตูข้างบนนะครับผม ประตูนี้นะครับ ประตูที่เราจะถอยลงนะครับ ก็ถ้าเป็นรถเปิดข้างก็จะใช้แบ็คโฮ แบ็คโฮโกยให้นะครับผม นี่ครับ ก็เดินหน้าไปนู่นนะครับ แล้วก็ถอยดันดันขวานะครับ ถอยแทงขวานะครับผม ก็แค่พอสมควรนะครับ มันน่ามันยกดัมได้ครับ แต่ว่ามันน่าจะเดินตบท้ายไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ถ้าไม่ไม่ลงยังไงก็จะให้แบ็คโฮช่วยนะครับ แต่น่าจะลงง่ายอยู่นะครับผม น่าจะไหลง่ายอยู่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอีก อีกสองโกดังสามโกดังแล้วก็วนไปแท่นนะครับผม น้ำตาลก็จะเป็นลงๆนะครับ ลงเป็นลงๆจะไม่ลงรวมกันนะครับผม จะลงของใครของมันนะครับ วันนี้ของเราใส่มาห้าก็มีแค่ห้านะครับ ใส่มาสิบก็มีแค่สิบ และแล้วเราก็ลงเสร็จแล้วนะครับผม แต่ว่าไปชั่งรถเปล่าไม่ได้นะครับ มาโดนทางตันนะครับ มาเจอทางตันนะครับผม หน้าแท่นแท่นดำนะครับ ไปไม่ได้ เดี๋ยวรอให้เขาขยับก่อนนะครับผม จะถอยก็ถอยไม่ได้นะครับนะ แคบนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาขยับก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปนะครับ อยู่ตรง แท่นดำพอดีนะครับผม ว่าจะได้ออกเร็วๆก็ช้าเลยครับทีนี้ ต้องรอให้เขาขยับก่อนนะครับ ถึงจะไปได้นะครับผม ก็มารอได้ประมาณสิบกว่านาทีแล้วครับยี่สิบนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวรอพี่คนนั้นเขาถอยให้นะครับ ขอบคุณมากมากนะครับที่ให้ทางนะครับผม ไป ไปชั่งรถเปล่ากันนะครับผม เดี๋ยวเราชั่งรถเปล่าเสร็จแล้วก็จะตีรถไปที่สระบุรีไปเอาหินเหมือนเดิมนะครับผม ก็จะมีแต่งานน้ำงานมาก็คือน้ำตาลงานกลับก็คือหินฝุ่นอย่างเดียวนะครับช่วงนี้ โอ้กว่าจะออกมาจากเคอรี่ได้นะครับผม ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับสำหรับภารกิจน้ำตาลดิบ มาลงที่เคอรี่สยามซีพอร์ตในเที่ยวนี้นะครับผม ก็ผ่านสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ สถานีต่อไปก็คือสระบุรีนะครับผมไปขึ้นหินฝุ่นต่อนะครับ ก็ขึ้นมาบนมอเตอร์เวย์แล้วนะครับผม ก่อนจะได้หินฝุ่นก็น่าจะดึกน่าจะดึกอยู่นะครับผม ตอนตอนนี้ก็ สี่โมงครึ่งนะครับสี่โมงเย็นนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับการลงน้ำตาลที่เคอรี่ในวันนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ